ครับเอาละครับผมนะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนทุกท่านที่กำลังนั่งแหนมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะนั่งแหนมแบบเลย โอเคนั่นแหละนะ ซึ่งวันในวันนี้นะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า ใช่ตามหาวิลเลจเจอร์ ไม่ใช่หรือมันเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่ใช่ว่าจะไปตามหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะเพราะมันอัปเดตใหม่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์มันหายากขึ้นล้านเท่านะ แล้วก็อะไรเนี้ย ผมคิดว่า สิ่งที่ เกิดมีโอกาสเกิดเยอะมากขึ้นในเวอร์ชันใหม่นั่นก็คือซอมบี้วิลเลจเจอร์นั่นเองนะครับคือผมเห็นทุกคืนเลยไม่ใช่ชีวิตจริงนะมันในเกม Minecraft นะ นั่นแหละ นะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ย ผมจะลองไปหาซอมบี้วิลเลจเจอร์แล้วก็ ใช้ยา weakness กับแอปเปิลทองทำให้เอาเรียกว่าอะไรวะทำให้มันกลายเป็นวิลเลจเจอร์แล้วก็เอา แท่นปรุงยาให้มันแล้วก็มันจะได้อัพ แล้วมันก็จะได้เป็นแบบ มันก็จะได้เป็นวิลเลจเจอร์นักปรุงยานะครับแล้วมันก็ จะได้ไอ้นั่นอ่ะ เราก็จะสามารถแลก Ender Pearl กับมันได้นั่นเองนะครับผมแลกได้สูงสุดประมาณ12ลูกมั้งกับมันอ่ะ ซึ่งเราต้องการ4ลูกนะครับเราก็แบบ คุ้มเลยครับทุกคน นะ แต่ก่อนอื่นนี่ครับผมปลูกเอาไว้นะผมแอบมาเล่นนอกรอบนะคนอาจจะไม่เห็นนะตรงนี้ก็จะมี คอกม้าของผมนะแล้วก็มีแกะนะโอเค เดี๋ยวผมขอทำการเก็บผักก่อนนะ เก็บข้าวนะ แหละ นะ ทุกคนอาจจะเห็นหน้าจอผมมันเปลี่ยนไปนะครับใช่ครับผมไปใส่ resource pack มานะซึ่ง resource pack อันนี้นะครับมันทำให้เรา craft ของได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือเมื่อเราใส่ของในห้องเก็บของเราสามารถกดเพื่อให้มัน craft ทีเดียวไม่ต้องไปกดรัวๆหลายครั้งได้ผมเลยชอบมากนะครับแต่มันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีปุ่มเดินให้เห็นนะ แถมมันก็มีตัวซื้ออะไรไม่รู้บังหน้าเต็มไปหมดเลยแต่ก็มันช่วยให้เรา craft ของไว้ได้ก็ดีครับผม นะ อย่างเช่นเวลาเราอยาก craft torch ผมก็ไม่ต้องกดหลายๆครั้งผมแค่กดตรงลูกศรครั้งเดียวมันก็แบบปึ๊บได้ท็อตมาหมดเลยครับแบบสุดยอดมากนะผมไปเจอ resource pack นี้มาจากช่องช่องหนึ่งอะนะครับเดี๋ยว resource pack นี้เราผมเอาลิงก์ใส่ไว้ใต้ล่าง description นี้แล้วกัน นะครับผม ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้เลยนะครับก็ไปดาวน์โหลดไปลองใช้กันได้นะครับแต่อาจจะมีตัวหนังสือบังหน้าจอนิดเล็กน้อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะผมปรับนะผมจับอะไรที่ไม่ใช่ผมปรับ GUI หรือว่า นั่นแหละให้มันมีขนาด เล็กลงเล็กลงใช่มัน เอาง่ายๆก็คือ ช่องเก็บของ9ช่องด้านล่างผมนี่แหละมันทำให้มันเล็กลงนะผมมันจะได้แบบ มันจะได้ไม่รกหูรกตานะครับ เพราะตัวหนังสือมันบังหน้าผมนะ โอเค เวลาเราเลื่อนของนะ ตัวหนังสือมันบังหน้าจอ ผมก็ต้องปรับให้มันตัวเล็กเข้าไว้นะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนไม่สู้มังกร ผมว่าคงต้องเอา resource pack นี้ออกแล้วครับ เพราะว่า มันบังหน้าจอนะ เห็นไหม เวลาเก็บของมันบังหน้าจอมากเลย แต่ว่าใส่มามันก็แบบดูหล่อเท่ดีไปอย่างนะทุกคนนะ โอเค นะครับ resource pack นี้มีชื่อว่า Java Inventory UI นะผม นะ ใครอยากโหลดก็ใต้คำอธิบายวิดีโอใช่ นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำการฟาร์มผักตรงนี้ก่อนนะ โอเค ก็ทุกคนอาจจะเห็นผมหายไปนานก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะทุกคนนะ นะ ช่วงนี้มันก็ช่วงเปิดเทอมใช่ไหมล่ะ ก็แบบ ก็ต้องไปโรงเรียนนะทุกคนนะ โอเค นะครับผม ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ นะครับ โอเค ผมอาจจะหายไปบ้างสักเล็กๆน้อยๆนะ เพราะแบบ มันเพิ่งเปิดเทอมใหม่แล้วงานมันเยอะไงนะ โอเคนะ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ โอเค ไม่ต้องคิดมากครับทุกคนชิวๆเข้าไว้นะ ชีวิตเราชิวๆเข้าไว้นะ อย่าไปทำใจให้ว้าเหว่นะ ชิวๆเข้าไว้นะ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวรู้สึกเหงาก็หาดูอะไรที่มันตลกๆไปนะ จิตใจจะได้ไม่ว้าเหว่นะ นะครับผม แล้วก็กินข้าวเช้าด้วยนะ เพราะว่าถ้าใครไม่กินข้าวเช้าเนี่ย ผมไปดูมานะ จากข้อมูลนะ คนที่ไม่กินข้าวเช้านะครับ เซลล์สมองจะเริ่มกัดกินตัวเอง เอาง่ายๆก็คือถ้าไม่กินข้าวเช้า เซลล์สมองก็จะกัดกินตัวเอง ทำให้แบบ เขาเรียกว่าทำให้สมองมันตื้อ มันคิดอะไรไม่ค่อยออกอะ ประมาณนั้นแหละ ใช่ นะครับผม นะครับผม โอเค นะ ไป Let's go วันนี้ โอเค เริ่มค่ำแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราทำการเริ่มออกตามหา ซอมบี้วิลเลจเจอร์ดีกว่านะผม นี่ครับ แกะผมเลี้ยงไว้2ตัวนะ เป็นแกะขนสีฟ้า ผมเลี้ยงไว้เฉยแหละนะ เลี้ยงไว้เผื่อแบบ ให้มันออกลูกมาแล้วผมก็กินเนื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเลี้ยงไว้เล่นๆน่ะ แล้วเชือกผมเอามาจากพ่อค้านะครับ พ่อค้าเล่นะครับ ผมไปดูมาแล้วมันของไม่ดีอะ ผมเลยฆ่าพ่อค้าเล่ไป แล้วก็ฆ่าอูฐ แล้วก็ได้เชือกมานะ ก็ดี ได้เชือกแบบฟรีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการเก็บของใส่กล่องก่อนนะ ส่วนยาพวกนี้ทำมาจากไหนก็แท่งปูนยาอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ใช่ ผมใช้แท่งเบสกับ cobblestone นะครับ แท่งปูนยา ปรุงยาออกมานะครับ แล้วก็ Nether wart ผมก็ได้มาจาก Nether ที่ผมลงคลิปไปเมื่อกี้นะ อันนี้จริง Nether wart ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมอยู่ในคลิปแต่ผม ไม่รู้ละนะ Nether wart ผมทำการเพาะปลูกเอาไว้ผมแอบมาเล่นนอกรอบนานมากนะแบบบอกมาเล่นนอกรอบแบบ โอ้โหเล่นแบบเป็นชั่วโมงอะ เอาง่ายก็คือเล่นจนฟูอะแบบจากบ้านกากๆกลายเป็นโห ฟาร์มใหญ่โตเลยนะผม ถ้าเกิดว่าผมเล่นนานกว่านั้นผมว่าผมคงจะแบบแอบไปฆ่ามังกรก่อนแล้วแหละแต่ไม่ครับผม <laughs> นะเพราะว่าผมต้องทำคลิปลงให้คุณดี ตอนนี้ยา weakness นะยา weakness ทำมาจากแมงมุมนะอะไรวะเรียกว่าอะไรวะ ตาแมงมุมเห็ดแล้วก็น้ำตาลนะก็จะได้ ตาแมงมุมดองออกมานะก็ดีนะ เอามาทำยา weakness จะได้ ทำให้ชาวบ้านกลายเป็นทำให้ชาวบ้านกลายเป็นชาวบ้านใช่ นะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนนะ เดี๋ยวถ้าผมอัดคลิปนี้จบผมก็จะเล่นนอกรอบอีกนั่นแหละครับใช่ผมเป็นคนที่ติด Minecraft มากครับเล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะไม่ว่าจะเล่นอยู่คนเดียวเล่นยังไงแบบก็ไม่เบื่อนะครับผม เพราะเกม Minecraft เป็นเกมที่ผมรักเกมที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยากเล่นเกม Minecraft มานานแล้วครับผม ตั้งแต่เด็กๆตอนผมรู้จัก ตั้งแต่เด็กตอนนี้ผมเคยจับโทรศัพท์เป็นครั้งแรกเลยผมรู้จักเกม Minecraft เลยผมเข้าไปใน YouTube ใช่ไหมผมเห็นคลิป ช่องนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำแบบ YouTube เกี่ยวกับ Minecraft เลยนะครับช่องนี้มีชื่อว่าไต้เป็นไฟเนี่ยครับผมใช่ซึ่งคลิปที่ผมเห็นนั่นก็คือคลิปอะไรวะ คลิปเอาชีวิตรอดของเขาอะไรเป็นคลิปที่เขาสร้างสะพานนะครับสะพานข้ามอะไรหน้าบ้านเขาเลยตอนนั้นผมไปดูเขาเล่นตอนนั้นผมยังไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าเป็นเกม Minecraft ผมก็เลยไปพิมพ์ในเพจตัวดูโอ้ ตอนนั้นผมยังไม่รู้ไงว่ามันต้องจ่ายเงินผมเลยกดไปเล่นมันก็แบบ มันโหลดไม่ได้ผมก็เลย ต่อไปผมก็ไปดูวิธีใน YouTube วิธีโหลดที่ไหนได้มันต้องใช้เงินซื้อนะผมก็เลยแบบโอ้ หาเงินได้จากไหนดีวะตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กแบบตัวเล็กอยู่เลยครับเป็นเด็กแบบ ไม่ค่อยรู้หาอะไรเลยนะ ประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเราทำการทำยาปลานะเราจะได้ปลาใส่ตัวเองได้แล้วก็ได้วิ่งปืดวิ่งปืดแล้วก็เดสเต็งนะเผื่อเจอ Enderman นะ Enderman แล้วก็จะได้ ทำการ สังหารหมู่ Enderman เลยทีเดียวนะครับเด้อโอเค นะครับ โอเค เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม อันนี้คือ ไม่มีคนถามผมหรอกนะผมแค่อยากบอกเฉยๆคือมันไม่มีอะไรจะพูดผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะ โอเคอยากบอกให้รู้ๆไว้เฉยๆนะครับว่าผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกผมบอกไว้เฉยๆนะ จะได้ไม่มีคนมาถามผมทีหลังไงว่าแบบอยู่จังหวัดอะไรอะอยู่จังหวัดอะไรอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็บอกไปก็ดีแล้วนะก็ดีเลยผมบอกนะ นะ โอเค let's go นะครับ ไปครับผม ตอนนี้ โอ้ซอมบี้อ่ะ ฮัลโหล จึบ อ้าว อึบ พี่บี้ของเรา มาตั้งแต่ part แรกจนถึง part สุดท้ายเลยมึง แม่ ขยันละจริง โอ้โห แรงนะแรงนะ เข้ามาดิครับ เย้ย โอ้โหพี่บี้ double เราต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะกลายเป็น เรียกว่าอะไรวะก่อนที่มันจะกลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำนะครับไม่งั้นมันจะไล่แดกเราแน่นอนนั่นเองนะ โอเค ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับผมโอเคนะ อันนี้ก็เป็นหลุมดักนะอันนี้จริงผมคิดว่าจะ จับซอมบี้วิลเลเจอร์ มาจน จริงผมคิดไม่ว่าผมจะแบบ จับวิลเลเจอร์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่อยเอามาเซอร์ไพรส์คุณทุกท่านผู้ชมทุกคนนะครับแต่แบบ โอ้ช่างมันเถอะนะ โอเคมาผมเจอ Enderman ก็วิ่งใส่เลยครับรออะไรปะโอเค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 จึกจึกโอ้โหเอาหาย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 ทีนี้หายหายครับหาย ทางไหนมาเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้พอดีมีโล่นะทุกคน มีโล่นี้ได้เปรียบเลยทีเดียวโอเค let's go แล้วเราตามหา NPC ที่หายไปกันนะ อยู่ไหนหน้าลุงวันนี้ผมเจอลุงแล้วลุงอย่าตีผมลุงไปสู้กับเกียวตันไปโอ้โหเฉียดหน้าเลย ลุงตามมาลุงตามมา ลุงตามผมมานะลุงนะ ลุงมานี่เร็วลุง เร็วผมกัน Ender Pearl จากลุง เร็วเข้า ลุงมานี่ มึงคิดว่ามึงเป็นซอมบี้แล้วเปรี้ยวมากเลยมานี่ โอ้ยซอมบี้มันจะตามมาทำไมวะเนี่ย ลุงจะตีผมลุง ลุงโอ้ ทุกคนครับลุงมันจะแดกผมแล้วนี่ XP หายากเนี่ยโอเคไป ลุงตามมาลุงตามมา ลุงมานี่ เร็ว ลุง มานี่ ให้เจ้าหนูเข้ามานี่สิ มาแล้วลุง ลุงเดินช้ามากเลย ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับพอดีข้อความเข้าแต่ถ้าไม่ได้ยิน ก็ช่างมันเถอะนะโอเค เย้ย เขียวระเบิดเลยเขียว โอ้โหกระเด็น ลุงอย่าลงมาโอ้เดี๋ยวลุงก็กลายเป็นซอมบี้น้ำหรอกลุง ลุงมานี่ ลุงอ้าว เอาลุงหาย หายแล้วลุง ลุงจมน้ำไหมเนี่ย ลุงเดี๋ยวลุงกลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำมานี่เร็ว ขึ้นมาลุงดูนี่เนื้อสดๆโอ้ เดี๋ยวเข้าลุง ลุงลีลาจังวะ ลุงว่ายน้ำไม่เป็นเหรอวะเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าซอมบี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ปกติเห็นจากในหนังเรื่องไหนซอมบี้ว่ายน้ำเป็นหมดนะยกเว้นในไมน์คราฟไม่แหละซอมบี้ว่ายเสือกว่ายน้ำไม่เป็นนะ หมายถึงเวอร์ชันนี้นะแต่เวอร์ชันก่อนว่ายเป็นอยู่เวอร์ชันนี้ว่ายไม่เป็นทำไมไม่รู้นะ ขึ้นมาเร็วลุง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาซอมบี้ลุงไป ฮะ ผมบอกแล้วเวอร์ชันใหม่ซอมบี้ลุงมีโอกาสเกิดเยอะนะ ลุงมานี่ เดินช้าเหลือเกิน นะ ลุงตามผมมาลุง ผมจะเปิดประตูบ้านนี่ซ่อนปุ่มไว้ใต้นี้แหละลุงเดินเข้ามาลุงเดินเข้ามา ลุงโอ้โหต่อยก่อนเข้าหน้าบ้านด้วย ลุงมานี่ลุง เดี๋ยวลุงลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุง ลุงโอ้โหโห แรงนะลุงนะ เดี๋ยวผมจะทำการปายาใส่ลุงนะ โอ้โห โอเค ปายาใส่ลุงนะ เอานี่เป็นลุงผมให้ โอ้โหเจ็บน้อย เต็มหน้า ลุงแอปเปิลทองแอปเปิลทองกินกึบโอเค ลุงอย่าพึ่ง โอ้โหโอ้โหแรงนะแรงนะ โอเคลุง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 ใจเย็นลุงลุงใจเย็น ลุง ลุงอย่าออกบ้านลุงอย่าออก อย่าออกบ้าน โอ้โหโหแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย ลุง โลกผมจะแตกแล้วลุงลุงอย่ามาอยู่ตรงนี้มันจะเช้าแล้วลุง มันจะปิดประตูตรงนี้ โอ้โห ลุงอย่ามาอยู่ตรงนี้ ลุง โอ้ลุง โอ้ลุงลุง ลุง ลุงใจเย็นนะลุงนะ โอ้โห โอ้ลุง โอเคโอเค โอเคลุงใจเย็นลุง